ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ แย่แล้ว รีบมาดูนี่หน่อย ลูกสาวตะพลถูกเสือกัดตาย ศพอยู่ที่ป่าท้ายหมู่บ้านโน่น ไอเสือร้ายตัวเดิมอีกแล้วสินะไอ้นเรศ เอ็งเดินนำไปเลย ข้าจะตามไปเดี๋ยวนี้แหละ ในหมู่บ้านแถบชายป่าแห่งนี้ ได้มีเสือเข้ามาก่อกวนเป็นเวลาแรมเดือนแล้ว มันได้กัดกินวัวควายตายไปหลายตัว จนนายทหารพรานที่ทราบข่าวต้องอาสาเข้ามาดูแลหมู่บ้าน และในครั้งนี้ เสือร้ายก็ได้เข้ามาพรากชีวิตคนในหมู่บ้านไป ในระหว่างที่ผู้ใหญ่บ้านกับพรานหนุ่มกำลังจะออกไปดูศพนั้น สองนายทหารพรานก็ได้ขอติดตามออกไปดูด้วย พอเดินทางมาถึง ทุกคนก็ได้เห็นตาพล กำลังร้องไห้ฟูมฟายด้วยความเสียใจอยู่กับศพของลูกสาวแก ซึ่งร่างนั้นถูกกัดกินบริเวณสะโพกจนเป็นแผลเวอะหวะ เมื่อเป็นเช่นนี้พ่อผู้ใหญ่ ก็ได้หารือกับทุกคนว่าควรกำราบเจ้าเสือร้ายนี้ให้สิ้นไปเสียทีเพราะไหนๆก็มีทหารพรานติดอาวุธมาช่วยแล้ว คืนปล่อยให้มันอาละวาดต่อไป ลูกสาวตะพลคงจะไม่ใช่แค่รายเดียวที่ต้องสังเวยชีวิตให้กับมัน หรือเราจะใช้วิธีนั่งซาก เสือมันจะไม่กินหมดในคราเดียว ถ้ามันหิวมันก็จะกลับมากินซากนี้อีก ถ้าเราใช้ร่างแม่หนูนี่เป็นเหยื่อล่อตาพลจะเห็นควรไหมล่ะ ตาพลไม่ได้ติดใจอะไร เพราะยังไงลูกสาวของตนก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว และยังจะดีเสียอีกที่ร่างของเธอจะช่วยให้หมู่บ้านกลับมาสงบสุขเหมือนเคย อีกอย่างแกก็อยากจะล้างแค้นให้กับลูกสาวด้วย เมื่อได้ตกลงกันแล้ว พ่อผู้ใหญ่ก็ได้ให้ชาวบ้านห่อศพกลับไปที่ศาลากลางหมู่บ้านก่อนเพราะวันนี้ก็ใกล้จะค่ำมืดแล้วเห็นทีว่าจะไม่สามารถเตรียมขัดห้างสำหรับนั่งซุ่มเสือได้ทัน เมื่อศพมาถึงหมู่บ้าน ก็เป็นที่หวาดกลัวต่อชาวบ้านที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมาก สองนายทหารหมวดชาติและจ่าแดง ก็พากันแยกตัวออกมากางเต็นท์และก่อกองไฟอยู่บริเวณลานหน้าบ้านของพ่อผู้ใหญ่ และในคืนนั้น พ่อผู้ใหญ่ตาพลและนเรศพรานป่าก็มาร่วมวงกองไฟพูดคุยถึงแผนการนั่งซากในวันพรุ่งนี้ ตาพลนั้นนั่งคุยไปก็เหม่อลอยไป หันหน้าไปทางศาลากลางหมู่บ้านที่เก็บร่างของลูกสาวแกไว้ ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็อดคิดสงสารไม่ได้ พอรุ่งเช้าทั้ง5คนก็พากันจัดเตรียมข้าวของพร้อมทั้งกระบอกไม้ไผ่สำหรับใส่ปัสสาวะ เพราะชาวบ้านเชื่อว่าถ้าขึ้นไปบนห้างแล้วห้ามลงมาจนกว่าจะรุ่งสาง และห้ามปัสสาวะลงมาจากห้างโดยเด็ดขาดเพราะถือเป็นการทำผิดป่า ในระหว่างนั้นก็มีพ่อหมอไสยศาสตร์ชาวพม่าเดินเข้ามาสมทบกับขบวนของพวกเขา ที่กำลังเดินทางนำศพออกไปยังสถานที่นั่งซาก ซึ่งพ่อผู้ใหญ่เป็นคนไหว้วานให้แกมาทำพิธีเอง เพราะถึงแกจะไม่ใช่คนในพื้นที่แต่หมอคนนี้ก็คอยทำพิธีและเก็บว่านยามารักษาคนในหมู่บ้านอยู่เป็นประจำ ซึ่งชาวบ้านก็ให้ความเคารพนับถือแกเป็นอย่างมาก หลังจากเดินทางอยู่นานกว่าครึ่งชั่วโมง เมื่อมาถึงที่หมาย ทุกคนก็ช่วยกันขัดห้างสูง3ห้าง แบ่งกันนั่งเป็นห้างละ2คน โดยศพนั้นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพ่อหมอ แกมัดศพเข้ากับต้นไม้กลางลานกว้างโดยใช้เชือกสอดรัดใต้รักแร้ ให้ศพอยู่ในท่ายืน ยิ่งไปกว่านั้น หมอพม่าคนนี้ยังได้แต่งหน้าทาแป้งให้กับศพอีกด้วย ซึ่งเป็นที่แปลกตาแปลกใจแก่หมวดชาติและจ่าแดงเป็นอย่างมาก ผมเป็นทหารพรานมาหลายสิบปี เข้าป่าล่าเสือนั่งซากก็เคยแต่วิธีนี้มันจะได้ผลหรือพ่อหมอ เสือมันจมูกไวได้กลิ่นซากแปลกปลอมมันก็ไม่กล้ามาแล้ว งั้นเจ้านายก็รอดู วิธีนี้ใช้มายาวนานตั้งแต่ครูบาอาจารย์ข้าแล้ว แล้วเจ้านายจะได้เห็นกับสิ่งที่ทั้งชีวิตนี้ไม่เคยได้เห็น พอตะวันลับขอบฟ้าแสงในป่าก็เริ่มหมดลง ทุกคนปีนขึ้นไปอยู่บนห้างของตนเอง โดยหมวดชาติอาสาอยู่ห้างเดียวกันกับพ่อหมอ เพราะพ่อหมอแกเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ติดอาวุธมา เวลาผ่านไปจนกระทั่งถึงกลางดึก พ่อหมอก็นั่งบริกรรมคาถาโดยไม่สนใจอะไร เดือนหงายคอยส่องสว่างให้เห็นร่างของหญิงเคราะห์ร้ายได้อย่างชัดเจน หมวดชาตินั่งครุ่นคิดและจ้องมองศพที่ถูกแต่งหน้าทาปากด้วยความรู้สึกที่ไม่เข้าใจ ดวงตาที่ปิดสนิทพร้อมปากที่อ้าค้าง ยิ่งดูก็ยิ่งน่า